เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่ ห้าสิบเก้านะ ซึ่ง วันนี้หลวงพี่ก็อยากจะพูดในเรื่องของ ความเพียรเพราะว่าวิชาชีวิตนั้นเนี่ย นะซึ่งเป็นเรื่องของความสมดุลของ กายและจิต กายนั้นเนี่ยก็จะต้อง มีการออกกำลังกายบ้างนะ ออกกำลังกายรับประทานอาหารให้เป็นประโยชน์ ส่วนใจหรือจิตนั้นเนี่ยก็ ต้องออกกำลังนะด้วยการ ทำจิตให้เบิกบานแจ่มใส นะ ก็ทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งกายและจิตเนี่ยก็ต้องใช้ความภาคเพียร นะเพราะนั้น พระองค์ถึงได้ทรงตรัสว่า คนเรานั้นเนี่ยถ้าถึงพร้อมด้วยศีลด้วยปัญญามีใจมั่นคงแล้วมีความปรารภความเพียร ตั้งอยู่ นะตั้งตนไว้ในการทุกเมื่อนะด้วยความถูกต้องเนี่ยก็ย่อมข้ามวัฏฏะสงสารได้เหล่านี้เป็นต้น นะก็มีพระบาลีว่าสัพพทาศีลสัมปันโน ปัญจวาสุสมาหิโตนะ อารัตถวิริโยปหิตัตโต โอคังคลติทุตตลัง นะพูดถึงพร้อมด้วยศีลมีปัญญามีใจมั่นคง ดีแล้วเนี่ยมีความปรารภความเพียรเนี่ย ตั้งตนไว้ โดยชอบก็ย่อมข้าม วัฏสงสารได้เพราะฉะนั้นความเพียรนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญแต่ความเพียรนั่นแหละ เเราก็ต้องเพียรแบบ สิ่งที่ถูกต้องนะมีศีลกำกับอยู่ มีปัญญารู้ว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ เพราะว่า ในชีวิตคนเราเนี่ยถึงแม้ว่าถ้าหากว่ามีความขยันมีความเพียรแต่ว่าเป็น เป็นความเพียรที่มัน มันไม่ถูกต้องนะ มันก็อาจจะแบบ อย่างฟังดูบางคนที่เขาให้สัมภาษณ์ที่เขาเขาทำพวก เว็บไซต์ต่างๆเนี้ยนะที่แบบว่าเออเขา เขา เขาเก่งๆเนี่ยแต่ว่าเขาทำแบบหามรุ่งหามค่ำ นะ แต่ว่า อาจจะไปทำในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยเรื่องอะไรด้วยเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นความเพียรแบบนั้นแต่มันก็เป็นความเพียรที่มันไม่ไม่ถูกต้องอะไรต่างๆนี้เป็นต้น แบบนั้นก็ต้องเป็นความเพียรที่มีศีลนะมีปัญญาควบคุมกำกับ นะที่จะ รู้ว่าอะไรสิ่งใดควรทำไม่ควรทำ นะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตและโลกใบนี้ ว่ามันมีได้ทั้งความสมหวังผิดหวัง นะ เพราะนั้น ที่พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดเกียจคร้านมีความเพียรเลวนะแม้จะอยู่ตั้งร้อยปีแต่ว่าผู้ที่ปรารภความเพียร นะมีความมั่นคงมีชีวิตอยู่เพียง วันเดียวเนี่ยก็ผู้นั้นก็ประเสริฐกว่าเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น หรือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่าท่านทั้งหลายนะพึงทำความเพียรเองนะตถาคตนั้นเป็นเพียงผู้ บอกเท่านั้นนะ ผู้มีปกติเพ่งพินิจดำเนินไปแล้วก็จะ พ้นเครื่อง ผูกพันแห่งมารนะ มารก็เป็นพวกกิเลสอะไรทั้งหลายแหละต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้น ความเพียรก็เป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะ อย่างดูต้นไม้นะ นี่ความเพียรนี่ก็คือเนี่ยวันนี้ตอนนี้จะสวยหน่อยนะเอ่อ จะสวยนิดนึง ในเอ่อ พระวิหารนี้เพราะว่าเพิ่งทาสีขาวใหม่ เสร็จวันนี้เลยในด้านหน้านะ ก็ อันเนี้ย อันนี้ก็ ใกล้จะได้เวลาทำวัดเย็นนะ ก็ ถ้าไม่มีลมโยม ตอนนี้ลมนิ่งมากใบไม้ก็จะไม่ไม่ไหวติง นะ จะไม่ไหวติงถ้ามี การไหวติงได้นะ ความ เอ่อ ความเพียรเอ่อ ก็เป็นเพราะแรงลมแต่นี่ไม่มีแรงลมไม่มีลมเลยก็ ต้นไม้ก็จะนิ่งสนิทนะต้นไม้ก็ต้องมีความภาคเพียร นะถึงออกดอกมาเป็นดอกให้เราได้เห็นได้นะเพราะว่าถ้าไม่ ไม่ภาคเพียร ไม่ดูดน้ำไม่สังเคราะห์แสง นะก็คงไม่สามารถเจริญเติบโตได้ นะเหล่านี้เป็นต้น นะพระสงฆ์เองก็เช่นเดียวกันพระสงฆ์ก็ต้องมีความภาคเพียร นะถึงเวลาสวดมนต์ก็ต้องสวดมนต์ นะถึงเวลา เอ่อ บิณฑบาตก็บิณฑบาตอะไรต่างๆนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะหกโมงละห้าโมงสี่สิบห้า อาทิตย์ก็ ใกล้ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วที่วัดพระเจ้าเม็งราย ซึ่งช่วงนี้หลวงพี่ก็มาอยู่วัดพระเจ้าเม็งรายมาช่วยบูรณะมาช่วย ทาสีทาอะไรให้มันดูดีขึ้นหน่อยเพราะว่าพระเจ้าเม็งรายนี่จริงก็เป็นวัดสำคัญในพุทธศาสนา นะเป็นวัดที่พญามังรายสร้างนะโดยเสืบเนื่องมาจากพระพุทธรูปพระองค์เนี่ยคือพระเจ้าค่าคิงมังรายที่ พญามังรายหล่อไว้ที่เวียงกุมกาม แล้วตอนหลังจากอัญเชิญมาไว้ที่วัดเชียงมั่น นะพอ ขบวนอัญเชิญพระเจ้าค่าคิงมาถึงบริเวณเนี้ยก็คานล้ออัญเชิญหักไปไม่ได้ พญามังรายก็เลย มีพระราชดำริว่าแสดงสงสัยว่าพระพุทธรูปคงอยากจะอยู่ที่ประดิษฐานที่นี่แน่ก็เลยสร้างวัดนี้ขึ้นมาวัดนี้ก็เก่าแก่ นะพร้อมกับเมืองเชียงใหม่ก็มีโรงแรมสวยงามอยู่ตรงข้าม หน้าวัด นะ มีเจดีย์นะเจดีย์ทรงเหลี่ยมนะเป็นศิลปะเวียงกุมกามซึ่งเป็นเมืองสุดท้ายก่อนที่ พญามังรายจะ จะย้ายราชธานีจากเวียงกุมกามมา มา มามาตั้ง เมืองหลวงใหม่ที่ที่อะไรอ่ะที่ลพบุรีศรีนครพิงค์หรือในกลางเมืองเชียงใหม่อย่างนี้ ส่วนข้างหน้านั้นเป็นโบสถ์มหาอุดเป็นโบสถ์เล็กๆสมัยโบราณนั้นโบสถ์ก็จะเล็กๆนะโบสถ์ก็จะเล็กๆนะ ก็ นี่เป็นความ เก่าแก่งดงามของวัดพระเจ้าเม็งราย นะที่เอ่อก็ มีความ สวยสด งดงามไป ในอีกรูปแบบหนึ่งนะก็แบบพาพวกเราได้ชม บรรยากาศใน ท่ามกลางพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ นะ อาจารย์ท่านก็ดูแลให้อยู่ นะ เก็บใบโพธิ์รดน้ำหญ้าก็เลยเขียวเขียวดี นะ นี่ก็ เป็น วัด พระเจ้าเม็งรายที่เป็นวัดในตำนานนะมี เสา เสมาโบราณด้วยนะ อายุก็เจ็ดร้อยกว่าปีละพร้อมกับ การสร้างวัดนะ แต่ว่าพอดีโยมมา ขับรถชนหักไปก็เลย เพิ่งทำใหม่นะทำใหม่ นะ ก็ วันนี้ก็ เนี่ยเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะโยมที่ถวายกระเบื้องมา ก็ปูให้อย่าง ดีแล้วก็ทำความสะอาด นะ ก็ วันนี้ได้พาชม จริงอาจารย์นัทท่านก็จะ อยากจะสร้าง ศาลาพิจารณาธรรมเล็กๆตรงเนี้ยนะ ถัดจากลานเดินจงกรมไม้ไผ่อะ แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสจะสร้างเดี๋ยวพี่ก็พร้อมๆก็จะสร้างให้ จะสร้างถวายท่าน ก็เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสสอนนะ ตรัสสอนให้เรานั้นเนี่ยได้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะ เป็นผู้ รู้เหตุนะว่าผลมันเกิดขึ้นมาก็เพราะ เหตุมันเพราะเหตุที่เราทำนั่นแหละ นะมันก็เลยเกิด ผลถ้ามัน ไม่เกิดเหตุนั้นไม่ทำเหตุนี้ผลมันก็ไม่เกิด อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ แล้วก็ให้เรารู้จักตัวเองเรามี ศักยภาพแค่ไหนมีความแข็งแรงแค่ไหน นะรู้จักในเรื่องของ เวลานะ เวลา นะรู้จักประมาณรู้จักชุมชนวัฒนธรรมแล้วก็รู้จักบุคคลนะที่เราคบหาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเดี๋ยวพาไป คุยอาจารย์นัทดีกว่านี่อาจารย์นัท ซึ่ง เป็น ผู้ริเริ่ม ให้อาตมาได้ เผยแผ่หลักธรรมทุกวันโดยอาจารย์ก็ให้กำลังใจมาตลอดว่าการให้ธรรมะนั้นเป็นบุญเป็นกุศล นี่ดีครับอาจารย์
ก็เป็นแนวทางครับดูอาจารย์แกมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้วผมไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ผมไม่ได้มีค้วามรู้มีอะไรเพียงแต่ว่าคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันแค่นั้นเองอย่างผมก็ดูแลต้นไม้อาจารย์ธนิตก็เป็นกำลังใจให้
นี่ โอ ขอบคุณมากเลยอาจารย์
อาจารย์ธนิตไปเผยแพร่ธรรมะก็ทำบุญกุศลคนละอย่างกันนะอย่างของอาจารย์ธนิตมันเป็นบุญใหญ่เพราะว่าบุญที่พวกโยมได้ฟังกันธรรมะกันเนี่ยอาตมาก็ได้จากอาจารย์ธนิตได้บางทีท้อใจอะไรอย่างเงี้ยบางทีท้อใจพอดีนึกถึงอาจารย์เนี่ยอาจารย์ เออบางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราก็นึกเออ ธรรมะพอมันได้สติขึ้นมาอาตมาก็เลยบอกอาจารย์ธนิตตลอดเลยว่าถ้าเกิดว่าคนเขากำลังจะทุกข์ใจเขาอะไรเขาได้สติจากธรรมะของเรามาเหมือนกับเราได้ช่วยชีวิตเขาเลยนะบางทีคนแบบกำลังจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยพอบางทีได้ธรรมะได้สติขึ้นมากลับมามันโอ้อาตมาก็ยังเออ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคนทำวงทำบุญช่วยอาจารย์นิดก็ทำ อาจารย์นิดแหละเป็นคนทำส่วนใหญ่ปัจจัยก็จะเป็นทางช่วยอาตมาก็ได้แต่ลงแรงรดน้ำต้นไม้รดอะไรแค่นั้นดูแลให้อาจารย์ส่วนใหญ่แล้วก็พวกญาติโยมแหละที่ ถวายปัจจัยอาจารย์มาอาจารย์แกเจียดมาดูแลเนี่ยไอ้ที่ความสวยอะไรอ่ะจริงๆมันเป็นเรื่องของอาจารย์นิดอาตมาแค่ดูแลรดน้ำแต่จริงๆแล้วอาจารย์นิดจะเป็นคนทำให้
ขอบคุณมากเลยอาจารย์อาจารย์
ดูแลโอ้ ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับให้ผมได้มีงานทำได้แบบ
ครับผมครับผม อ่า
มีโอกาสใช้ชีวิตได้เป็นประโยชน์ไม่งั้นก็ยกชีวิตก็หมดไปวันๆหนึ่งก็ขอบคุณมากเลย
ครับ
เนี่ยขอบคุณมากครับ
ครับ สาธุครับอาจารย์ครับ นี่ก็เป็นเจดีย์เก่าแก่นะสวยงามทรงเหลี่ยม นะรับกับพระวิหาร นะก็ มีความงดงามไปอีกแบบหนึ่งในท่ามกลางธรรมชาติ นะที่ให้เราได้เห็นใบโพธิ์เหล่านี้ก็ เอ่อ เป็นใบโพธิ์ที่งอกขึ้นใหม่เพราะว่าผัดใบไปหมดทั้งต้นเลยไม่มีเหลือเลยแม้แต่ใบเดียว นับจะเป็นจำนวนก็คงจะเป็นหลายหมื่นใบหรืออาจจะ หลายหมื่นนะคุณโยมดูด้วยแบบกระจุกหนึ่งก็เป็นเป็นร้อยแล้วแล้วมันดูไม่ไม่รู้ตั้งเอ่อร้อยกระจุกกี่หลายกี่หลายร้อยกระจุก นะก็เป็นอาจจะแสนใบอ่ะก็ร่วงหมดเกลี้ยงตอนนี้ก็เป็นใบใหม่ทั้งหมดนะใบใหม่ทั้งหมด นะก็เหมือนกับเอ่อเช่นเดียวกับชีวิตอ่ะทุกคนก็ต้องตายนะตายแล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาอีกนะเด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาสืบทอดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ คนเกิดช้าคนเกิดน้อยหน่อยไม่เหมือนสมัยก่อนอาจจะเป็นเพราะสภาพสังคมนะอาหารการกินอากาศต่างๆเนี่ยมันทำให้แบบเอ่อเอ่อการเกิดของคนเนี่ยมันยากเนี่ยอันนี้ก็เป็นใบโพสีชมพูอ่อนๆนะคุณโยมนะ ก็มีความ แปลกตาดีนะก็ เนี่ย เก่าแก่จริงๆนะ ที่นี่เก่าแก่มากดูผิวของต้นโพแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือน ที่ไหนๆในประเทศไทย นะ ก็เป็นความร่มรื่นนะของวัดพระเจ้าเม็งรายนะ ซึ่งหลวงพี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ เข้ากรุงเทพหรือเปล่าเพราะว่ามี คุณแม่เพื่อนสนิทกันเสียชีวิตนะวันนี้ก็รดน้ำศพนะ ไปไม่ทัน ก็พอดีเพิ่งทราบมาตอน เมื่อสักครู่เนี้ยนะก็เลยยังไม่แน่ใจ ก็ เนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติแบบเนี้ยคุณโยมที่เราให้เราได้เห็นธรรมะก็คือธรรมชาติคือแบบ นะไม่มีลมพัดใบไม้มันก็นิ่งถ้ามีลมใบพัดใบไม้มันก็ ไหวได้ นะ แต่ถ้าเป็นเซนก็หนักกว่านั้นอีกเซนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของความว่าง นะ ถ้าไม่มีใบโพ มันก็ไม่ มันก็ไม่มีการไหว นะคือเอาต้นตอเรื่องความว่างกันไปเลย นะแม้แต่ใบนะ ใบโพในต้นเดียวกันบางต้นก็ใบเล็กบางต้นก็ใบใหญ่อะตรงนี้ใบใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ตั้ง ดูด้วยสายตาแล้วก็ โอ้โหห้านิ้วอ่ะยาวก็ ยาวก็หกเจ็ดนิ้วอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นใบอย่างนี้ก็ เอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางก็สี่นิ้วยาวก็สักสี่นิ้วครึ่งเนี่ยมันก็เนี่ย มันก็นะแต่ในต้นเดียวกันก็มีใบเล็กใบใหญ่นะแตกต่างกันไปเหมือนกับคนเรามีทั้งคนรวยคนจนอ่ะนะ มันก็แล้วแต่บุญแต่กุศลที่แต่ละคนได้ทำมาเพราะว่าพระเจ้าก็ทรงตรัสไว้นะว่า กัมมะสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนนะทุกคนทำกรรมอันใดไว้ก็ต้อง ได้รับผลของกรรมนั้นทุกคนมี กรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ ผู้ถึงพร้อมด้วยศีลปัญญานั้น เมื่อมุ่งมั่นทำความดีเป็นหนักหนา อีกทั้งมีความเมตตากรุณาให้สถิตอยู่ในใจ ของเราตลอดไป มีปัญญารู้ ผิดรู้ดีชั่ว รู้ว่าสิ่งใด ทำให้จิตเมามัวไม่ผ่องใสก็หลีกเลี่ยงจะไม่ทำสิ่งเช่นนั้นตลอดไป ทำแต่สิ่งที่ดีไซย่อมงดงาม มีใจที่มุ่งมั่นมั่นคงแล้ว ย่อมคลาดแคล้วจากกิเลสทั้งหลายนั่น ปรารภความเพียรตลอดพลัน สิ่งเหล่านี้ ย่อมดีแก่ตัวนั้น ตลอดกาล ผู้ใดเกียจค้าน ความเพียรน้อย ก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จได้ ฉะนั้นพึงทำความเพียรทำการงานตลอดไปเพราะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไซ ทรงตรัสพันว่าตถาคตนั้นเป็นเพียงแต่ผู้บอก แต่ผู้กระทำเป็นเรื่องของเธอนั่นเธอพึงปรารภความเพียร ตลอดพลัน ย่อมนำความสุขสันต์ แก่ตัวเราเป็นผู้รู้เหตุ รู้ผล รู้ตนและรู้การ ว่าชีวิตควรมีความสมัครสมาน เป็นแม่นมั่น มีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณที่ผูกพันทั้งบิดามารดาและครูบาอาจารย์นั้น ย่อมงดงามเพราะ มนุษย์นั้นไซแต่แรกเกิด นับแต่แม่ให้กำเนิด อย่างดีนั่นแต่ ทารกน้อยไม่สามารถช่วยตัวเองได้ในบัดดลเช่นนั้นพลัน ต้องให้พ่อแม่ เสกสรรเลี้ยงดูมา ท่านย่อมมีความเหนื่อยยาก ทั้งหลายยิ่ง บางครั้งตื่นตีหนึ่งตีสองก็ตื่นได้หากลูกน้อย ซึ่งเป็นยอดกลอยใจต้องตื่นขึ้นมาร้อง หิวกินนมไซ ความผูกพัน เพราะฉะนั้น เมื่อเรา ได้เกิดเป็นมนุษย์ มีแม่มีพ่อ ประเสริฐสูงสุดมหาศาลเราพึง ทำความดีแก่ท่านตลอดกาล แม้หากท่านวายปานไปแล้วพึงทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้ท่านไป ให้ท่านได้ไปสู่สวงสวรรค์ ทุกชาติภพได้ประสบแต่สิ่งดีที่แม่นมั่น ส่วนตัวเราขอให้เป็นผู้พร้อมด้วยศีลปัญญาพันมีใจมุ่งมั่นตลอดไป พึงทำความเพียรแต่วันนี้สั่งสมบุญกุศลอย่างเร็วรี่แจ่มใสได้ ย่อมเป็นความสุขตลอดไป เพราะคำสอนพระศาสดาไซ ได้ตรัสมาว่าพึง ทำดีและละชั่ว ทำจิตใจ ไม่ขุ่นมัวเป็นหนักหนาจิตใจเบิกบานแจ่มใสตลอดมาชีวิต นั้น ย่อมนำพาความสุขเอ่ย วิชาชีวิตวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของความสุขของชีวิตวิชาที่ว่าด้วยความสงบ วิชาที่ว่าด้วย สิ่งที่ทำให้เรานั้นเนี่ย มีสติระลึกรู้ อยู่ตลอดไปตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ว่า สัพพทาศีลสัมปันโนปัญญวาสุสมาหิโต อารัฏฐวิริโยปหิตัตโตโอคังตลติทุตตลัง ผู้ถึงพร้อมด้วยศีลมีปัญญามีใจมั่นคงดีแล้วปรารภความเพียรตั้งตนไว้ในการทุกเมื่อ ย่อมข้ามโอคะ ที่ข้ามได้ยาก นะก็สามารถจะข้ามได้ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟัง หลักธรรมในวิชาชีวิตตอนที่ห้าสิบเก้าในวันนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสายทั้งหลายทั้งของพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร